ผมยืนยันนะครับผมชื่นชมเคารพศรัทธาเสมอกับนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรค อันนี้เป็นนโยบายที่ มีคุณประโยชน์กับคนไทยมหาศาล ตราบจนถึงปัจจุบัน แต่30 บาทรักษาทุกที่ อนุทินครับ ไม่ใช่ชลน่าน นะครับ ผมทำมาตั้งแต่สมัยผมอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข4 ปีครับ ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด ใน การทำงานของรัฐมนตรีหลายสิบท่านที่ผ่านมา เรื่องเหล่านี้ผมได้ ใช้เวลาทั้ง4 ปีนะครับประสานงานกับทางสำนักงาน ประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะครับทำเรื่องทั้งฟอกไตฟรี ทั้งหมดนะครับซึ่งก็เสียดายมากว่ารัฐบาลชุดที่แล้ว เอาฟอกไตฟรีทั้งหมดเนี่ยออกไปเป็นฟอกไตฟรีบางส่วน ผมจะเอากลับมาครับ ใน4 เดือนนี้ผมจะเอากลับมาแล้วสิ่งนี้เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านพัฒนาพร้อมพัฒน์ จะต้องทำให้ผมเห็น นะครับภายใน2 เดือน จริงๆต้องสั้นกว่านั้นด้วย ไม่งั้น ผมต้องไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับ
ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN